สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Kru.poy ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันพุธนะคะ หน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ วันนี้คุณ Kru.poy ก็มีใบงานให้เด็กได้ทำกันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกัน เราจะมาทบทวนเพลงที่เราได้ร้องไปเมื่อวันจันทร์และอังคารนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกาหนูกระโดดออกมาบอกว่ารักรักมาคนเดียว มาก็บอกว่ารัก บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยว บอกว่ารักรักมาคนเดียว ค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปแล้วก็จะมาดูใบงานกันนะคะ ใบงานนี้เกี่ยวกับ สนทนาเกี่ยวกับพระคุณของแม่ ลากเส้นใต้ตัวอักษร ตามรอยเส้นปะ อ่านออกเสียงตามคุณครูแล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่า การปฏิบัติตนในวันแม่ หรือทุกๆวัน เด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไร เด็กๆควรที่จะช่วยงานช่วยเหลือพ่อแม่นะคะ ในการที่จะสามารถทำเด็กๆสามารถทำงานเล็กๆน้อยๆเช่น การเก็บจาน การพับผ้า หรือการเก็บเศษขยะบริเวณบ้านหรือที่บริเวณต่างๆ ที่เด็กๆเห็นว่ามันสกปรกนะคะเด็กๆสามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้ หรือจะเด็กๆสามารถนำพวงมาลัยมาไหว้พ่อแม่ในวันวันแม่ก็ได้นะคะ ในใบงานนะคะเด็กๆนะคะ สามารถที่จะระบายสีแม่และ เห็นไหมคะว่าจะมีเด็กตัวน้อยๆอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เด็กระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ จากนั้นให้เด็กนะคะเขียนตามรอยเส้นปะตรงนี้ ซึ่งเขียนว่า mother mother แปลว่า แม่ค่ะ mother แปลว่าแม่ค่ะ ให้เด็กนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ให้ตรง ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ค่ะเด็กๆนะคะทำใบงานเสร็จเด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กนะคะนำใบงานถ่ายลงในกลุ่มไลน์นะคะ ส่งคุณครู หรือให้นำมาส่งในวันที่เราเปิดเรียนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปวิดีโอใบงานเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย